สบายดีพี่น้อง พื้นดินถิ่นอีสานมื้อนี้มาอีกแล้วครับเมนูหยังนี่มื้อนี้เชอรี่เชอรี่เมนูเมนูหยังมื้อนี้
เป็ดครับ
เฮ็ดหยังลาบบ่
ครับ
โอ้เป็ดจักโลนี่
สองโลครึ่ง
สองโลครึ่งน้ำสุกแล้วครับ เอาอาจารย์สวัสดีพี่น้องเนี่ยอาจารย์
สวัสดีครับ
เออ <laughs> อาจารย์คนเดิมพี่น้อง มาเด้อผู้ใดอยู่ไกลๆมากินลาบเป็ดนำกันพี่น้อง อยู่อยู่กันบ่หลายดอกตัวนี้พี่น้อง มันแล้วบ่บ่ทันได้อันนี้ปานใดเนาะคันหนาวอีกจักนี่ก็จักหน่อยนี่โอ้
เร่ เร่ เร่
ชำแหละชำแหละพี่น้อง
เร่ กินเดินเกมอย่างเดียว
ดูจะจูบ
นะคือข้ากระจายเงินโน้ตแบบใส่ยั่วนู่ไปโน่น
นี่นะ
โอ้แต่ไหน
มันใบชูกรดอุพอง
แบบฝึกงานละ
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อสูตรง่ายๆครับ อาจารย์เบิ่นเฮ็ดให้เบิ่งแล้วอืมอืมฉีกออกไปหยังมาเบิ่งให้พี่เพิ่นเบิ่งติล่ะเออ นี่ นี่ พี่น้องเอ้ยอาจารย์ลงเฮ็ดสุดยอดแฮงเบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อง่ายๆอืมเรียบร้อยแล้วอืม
เอา
แน่จุดกว้างอะเด้อ
เอาไทยแบบหน้าตัวก็ดีเดียวตัว เฮ้ยไทยเกิดเบอร์ จัดที่ ไปบ้านมูลพอมูลปูหัน
อืมโอ้ตึกตึกไปขี้พังว่าโอ้
เออ
สับกระดูกต้มก่อนครับพี่น้อง อืมเนื้อเนื้อติดมันพี่น้องติดหนังแซ่บ ผักครับอืมบักแตงถั่วพู อืม ไทยอากินี่บ่ ตึกกำยูอากิพอง อืม ต้มเปื่อยๆพี่น้องร้อนๆสดแซ่บๆ บรรยากาศร่มรื่นดีครับมื้อนี้ พี่น้อง พี่น้องมาพี่น้องขัวแล้วขัวแล้ว
Awak kena บริสุทธิ์ก็ได้ พูดสุดพูดนั่นเลย
โจโจเอาเอาโจ
ครับ
เอาเกลือมาใส่นี่แน่จังหน่อย
เติม
ใช่
ได้แล้ว
Dasar main.
ว่ามีไหนขอโทษขอโทษขอโทษโจบันยันยาวละบันกับกับเงือบกับเราอยู่ให้กันเนาะบ่ทำเฮียนเนาะ
เอีย จะว่าไหน
จำบ้านให้น้องติดก่อน แม่กีน้องลูกชิ้นตุกบิดอลลา
เดี๋ยวสุกแล้วสุกแล้ว
ซีลงเฮ้ย เอาเย็นอ่ะซีลงอ่ะไม่ต้องรู้แค่ไม่โดนละเรียกกันกันเลย
หอมเหมือนครับพี่น้อง
จี้อยากจะสุมันเด็ก
ไอโจ อืมโอ้ยบัดเพกเด้อเอาเว้ย
ได้ออกสิ
โอ้ บักนาวพี่น้องบักนาว อืม
ไม่เป็นไร
เห็นมันเป็นจังซี่
เลย
โอ้บักนาวสามลูกเด้อพี่น้อง
ซิกแพคนะซิกแพคอยู่
สองลูกครึ่งไหม อยู่กับทีมงานคือเก่าแหละครับพี่น้อง คันมีเงินซื้อก็สิลงคลิปคันบ่มีเงินซื้อก็บ่ได้ลงคลิปพี่น้อง
ช่วงนี้มันยากจนเศรษฐกิจมันก็บ่ดี
ก็แต่ติดใจ
กินรักเมียคนเอง
เอา
ขาดบ่ได้เด้หัวใจสำคัญ
ผงนัว
ผงนัว
ชงมันติดใจ ติดใจ
จักสองช้อนเนาะ
จุดใจ
เอาจักครึ่งอีก
ดีเรื่องมั่วเจ้า
จักครึ่งอีกไป
อืม
จูน่ะเว้ย
จะเกินเลย
บะพอมบะพอมเนี่ยเว้ย
มาพี่น้อง ข้าวคั่ว
รัวในจึงได้ลัวน้อง
เย้เว้ย ไว้จอดเอาไปอ้าวนะมาเนี่ย
โอ้ ก็ต้องคิดเกิน
จะยอมไหมไม่ยอมถ้าไม่ยอมก็เจ็บตัวนะ
โอ้
จุ่มเอาเสียเมื่อจอ
ได้ช่วยใช่ไหม
ชูนาไม่ยอมไม่ยอมไม่ค่ะ
โอ้อาเด็กเลย
เทียมดองพี่หน่อย
อาเนี่ยจนหื่นหนึ่งเต้าเปี้ยวอ่ะ
เนี่ย
อืม คนพี่น้อง
กันที่รู้สึกขาดได้
น้ำปลาจักหน่อย
ไม่กันที่รู้สึกขาดได้
ก็นั่นไง
เตะขาดได้รู้สึกขาดได้
ครับจะแพ้อีกกี่
ขาให้ขาดរបស់ម៉ាក់ទំពី
ดูน่ะแต่เย็นเช็ดบ่
ไล่ขอโทษดิ ขอโทษอย่างชนะอะไรเนี่ย
อ้าวคน
โอเค
บีบใบเลือด
เย็นเดือด
จอยจอย
สรานวลเนี่ยนะสราเธอมาส่งให้
อืม
ลู
กเรือบลับ
ด่ามันตึกจบมัน
เป็นประชาเดิน
ดีละ
ไม่ไม่
สุดยอด อ้าวใช้เลือดแล้วพี่น้องเอ้ย อืม ต้นข้าวคั่วหน่อยแน่แน่แน่
มีข่าวคนมันต้องคนมันเลย ต้องคนเลย
อืม
โอ้ เราดูดูจ้ะ การตีใจเย็น
สุดยอดพี่น้องสุดยอด
ตัวไปไปเป็น
เออแต่คือเจอรถ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อลาบเป็ดเบิ่งอยู่นะ
ฮะ
สุดยอดพี่น้องสุดยอด ต้มฮ้อนๆบักพริกพี่น้อง บุ้ย
แก้วคาราบาวกล่องบ้าบ้าข้างกล่องแกได้โต
เฮ้ยกัดไอ้โต
ติดแรงเอาเรื่องจะง่ายเว้ย
มาเด้อมาเด้อ
ไงวะ
อาเกลสรากับกรงโนตแรกไม่ใช่ชอบเยอะตัวกรงเองไง
มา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 พี่น้องมา เอาไอ้เต้าซิมซิมให้เพิ่นเบิ่งแน่ไอ้เต้า ชิมลาบชิมลาบอ่ะ
กระดาวเลยกระดาว
กุยกุยกับบ้านหู อ่า
เต็ม
แซ่บอืม
โอ้
มาว่าได้นี่ อืมเอา มามาพี่น้องมา เด้อโจยเอาตู้โจ
ขนาดนี้
มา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 ดีเยอะไปเยอะไปเยอะไปเยอะเอากัน
อืม เบิ่งในพี่น้องเอ้ยแสบแม่งเลย
อยู่ดูไบเนาะไหนไหนสำลังเนาะ ดูก็ดูเกิน
ต่อกี่เท่า สอนไหมเนี่ย เห็นอยู่ อืม ยอดพี่น้อง
เพื่อเราจะสวัสดีไม่รักแฟนเพลงเอง
อืม
สวัสดีครับพี่น้องพื้นดินถิ่นอีสานอีกรอบครับ
อืม
มาเด้อครับกินสามดาวเป็ดครับ
อืม
นี่อายมามาลำบาก
เนี่ยมากเสียงรถนั่นเอง จำได้อยู่
อืม ถูกเวลา
อืม จัดการที่ไหน
อืม
ทอดอะไรเนาะ
อืม
ทอดแล้วนอนเป็นไงจับเป็นไง
อืม
เพลงกับบรรยากาศออกเกิน
บรรยากาศฝนตกครับพี่น้องครับ ตรวจแจ็คบังกินลาบเป็ดครับ
เราปัดไอ้หนุ่ม
แน่หนาเด้อบนแม่บุกี้เด้อ
อืม อืม อืมกล้วยเธอ
ใช่ ก็อีก
ไอ้ลุงกล้วยเธอ
อืมแต่ก็อย่าลืมฮะ
แบบนี้ พักกว่าร้านเนี่ย
อืม จับแฟนทอดครับ อืม
อืม
จะรีให้รอไป
อ๋อ
เน่า
ครับอยู่แล้วครับ ครับแบบเด่นก็อันนี้พุทธทอดฮะทอดยำทอดหลาย
อืม อืม เดือดพี่น้อง
มาส่งยังไง ฮะ
บูเพียงยางอะไรยังไง
บูเนี่ยตาโรเจให้เราบอกอยู่
แต่โรเจจะไปคงกับพัน
โอ้จะนับแต่เจอ
เป็นอมตะได้เป็นมันสิขี้จะได้สมัย จะพัฒนาฝีมือก็เท่า
หรือ
ไอ้ตาเต้า ถ้าสวสาชมเมียกินน้ำทำมันเยอะพอหน่อย
เธอ
มันก็เชื่อบนตรา
แล้วเธอตุ้มมาได้หา ตุ้มไม่ได้มันกดเธอจนอากบาเมือง
บ้า บ้านละเจ้าน้ำมือ มือกล้อง มันจะมุ้ยง่ะ
แต่แม่พี่น้อง
อืม ตามสุดแล้ว
อืม
ไม่ขาดทีเถอะ
พอวางดูเอา
อืม อืม
โลกที่แล้ว
ว่าสิแล้ว
อ่า
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
จะอยู่มั่งเรื่องแน่นอน เลย
ลืมใจเนาะ
สปีดสปีดไรจ้ะ
คือจะพูดอยู่เรือ
เออรินนะ
บ่รู้น่ะ
เออ
ជួស្រា
เออ
ស្រាទៅចេញបានតែអានេះចេញបានក្នុងห้องก็ได้
Sudah sudah menceng kenaเลยเอา
อืม
โอ้
ก็เป็นเจยังไงบอกดักดิเขาเลย
คนอยากกินก็ไปใช้บุญ
เนี่ย
เด็ดแน่ ง่าย
อืม
ตะลวด
เอาก็นั่งย้อยจ้ะ
ตะลวดเนี่ยแทงคาดักแค่ตอนไหน
ถ้าจะเมาอะไร
เอ่อยอย
ngoài giờ tao na thế ừ anh đây là lum là anh còn này
ไปเรื่อยที่ตรงไหน
ừ
โอ้
bên thật
ได้ไหม
ôi
โทษทีฮะ
bố thầy cho ông muốn chán thì mình
โอ้ลวดนี่ก็น่าจะได้แล้ว
อ่า จะกลายจะตบชาร์กว่าเลย
โอ้ถอดเกินเจ็บ
Ừ, เคยđã bọc cái hồng đã lót lót đi nào thì nó hơi để lo pet à chỗ và chỗ đam đập đập ở thì nó đặt
อืม
pin lên lo loเลย
เออ สุดยอดพี่น้อง ทำได้จังซี่
ចូលលក់នេះត្រូវនេះនោះលក់ចូល
ไม่
អាយុมันបែសាច់មកដាក់កនៅពីបីស្លឹកមិនណៅអូ
อืม
អូបាទដាក់សាច់អីទេប៉ុន្តែគាត់ស្មែកស្រុកបោះហើយ
เพิ่มអីក្អូបណា สะใจแกนติดจริงนะ แกให้เบียร์เป็นพริกเป็นขิง
อืม
ตอนนี้พูดเทควิซีหน้าตัวที่ดูดูปรับพับพับพับเลย
เนี่ยเธอโยตีกับเจตีกับเจตาต่อไม่ให้ได้ มันเล็ดเลย
เรียนเนี่ยที่ฮัทกับที่ฮัทมันยังไงจ๊ะ
โคน
แกแกนู่นอ่ะคลิปอันนู้นอันนู้นที่ฮัทอ่ะ รับรับประเทศอ่ะนู่นน่ะที่ฮัทนู่นน่ะ
อันจบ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 เนาะ
อืมรับเวียซีฮัทรับประเทศอ่ะนู่น
จักเรียงปอมด้วยอ่ะ บะโจโรงพยาบาล
เขาเรื่องก็อ๊อฟเรื่องก็อันนู้นอ่ะใช่
อ่ะแก
อืม เขาที่เตี้ย
ก็จะได้กินตะทายไปสิบปี
เรียบมุกเรียบไอ้บาน
นู่นนะ
ตั้งแต่ปันมาพักกระตึกลาวตึกมันเลย
ว้าว
อืมเรื่องไหนปั้นเลยที่ปั้นหลักเหงา ลึกครับลึกลึกลึก
แซ่บไม่ต้องแซ่บ
ที่ฮัทเนี่ยเลย เฮ้ยพวกเราเธอคลิปไอ้ มันจะใคร
ต้องขอบคุณในเต้าเด้อที่มื้อนี้ที่ให้เป็ดมาตัวหนึงพี่น้อง
เกาะเรียมก็ได้บอกว่า
ซีมันตัวใครบ้าแก
กระเพาะเรียมก็ได้บอกแต่มันซีไม่เห็น
เต้ เมื่อ เริ่มฮอตอะไรฮะ
เรียบมุกเรียบไอ้บ้านเลย เรียบดาวเยอะไอ้ดาวเยอะ
เต้มันก็ก็ไอ้มือไอ้
ผมตันทานไปเจียคล้ายๆเองปลาสลายกัน
เรื่องก็คนข้าง
ปนากันเจียกันอะไร แม่จะตัด
แค่กระทูบด่าปะนะครับมันก็
เตาตะมกว่า
ผมตันทานคล้ายๆเองปลาสลายอาจารย์ที่เหรอ
พงยึงอ่ะ พงยึงละแค่กระนุ่ย
ไอ้เดี๋ยวมันมันจะซื้อที่ว่า
หมดมันช็อต
เมื่อบอลลิกนี่ ให้ความออก
โอ้โห
ผมว่าเบียร์ซี่อะไรเป็นย่ำ
มีที่ชน
จ้างก็จ้างก็
จ้าจ้าจ้า
นี่บอบอลทำไมแกยังไม่เจอทำไมของพ่อ
เออเงาะเอาอยู่ไหม
นี่
ดาโรเจอตะลุยังมาโรเจอตะลุโลกหนึ่งสเปียโนรี ตามรามเคย
ไอ้นี่กินเอาวันนี้กินห้างไอ้ดอกเบี้ยเบี้ยที่ห้าง
เราจะน่าจะติดมือตะบด
ไม่จำจัดแล้ว
ฮะ
อะไรจะมันตัวเรา เฮ้ยก็คล้ายหรอก ตรงคุยเนี่ยคือเราบ้านแต่มันยังยังยังเยอะก็แบบ
นี่นี่แม่งดูตลอดเต้าวัดไหน มันเปลี่ยนโท
ไม่ใคร
มันเปลี่ยนตึ๊ดอุ้ย
ตัวเตะอะไร โยเตะอะไรกัน
เอ๊ะดูตลอดวันนี้
รัวกันเป็นตัวเพลิงหาแต่ดุนแต่รัวรัวจ้ะมันคือทหารหาดุนหาไอ้มันกัด
วุบเดี๋ยว
นะ
มีความกล้วยเลยเนี่ย
ตัวจะจะทึเนี่ยที่เราเบ้งนะ
ตอนหมดไปเจ็ดโมงให้ดับหรือไม่
โอ้รายงานตัว
ไอ้ไงตัวรถให้ดูนะปุ๊บ
ข้างลุงบ่มจะบัดเอ้ยท่าลุงบ่มมันจะนี่ยังในย่านน้ำนองท่า
อ่าแบบตีตัวยังไง
ไอ้เดี๋ยวโมไม่จ่อ แชร์ไฟดินละค่ะ
เออ
ไอ้สาธารณะจะน้ำเนาะ ทางปรับที่là mình tự nhiên không tập bị
อืม
Lắm chả น้ำซุปมาแล้วซื้อหมดลูกบ้องจ่าน้ำซุปมาแล้ว
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ลี
ฮะ
น้ำซุป
โอ้ ตัวนี้สิ เออ
เท่าไหร่ อืม แตกแม่คือบ้านนี้
ทอดนี่คือแช่งโทษไว้
เนาะ เอาเถอะ
โซเนี่ยโซแบบแบบเป็นเต แบบเรียวเยอะมากส่วนใหญ่นั่นคือเงาเจ็บมันเท่าไหร่แล้วแต่ช่วงติ
ได้ดิ
งั้นไง
เชิญที่ปัจจุบันไง
เออ ไอ้จอ
สดน้ำแกงญี่ปุ่นเลยนะ
เรามากระปุกตรงนั้นเนี่ยกระดู ด่วนเนี่ยเธอจะนับเพื่อนเรา
พักราเรื่องนะ บู
ดู
จะจะปล่อยกินแค่คลิปอารีหน่อยอนุสาม
อารีเนี่ยนะ
แกเด็กโต ปูนนะ
อ่าเยอะจะโพเยอะจะจอดก็ดีอ้วน
ยก
โพดฮะ
ไอ้ที่เธอของกีแต่เองให้น่าอ่าน
นี่เราก็จะตก
ที่ซื้ออยู่ของกีแต่เจ้า
ตกปูนแต่ไอ้ปีเนี่ยเธอ
น่าตัวใครตัวแบบจังแก้ตัว
จำแก๊กนะ
ดี ว่าไง นุ่มมือข้างรอยละเตาเนาะ
หน่อยอะไรกัน
จ้าโอเคจ้ะ โอ้ โล่งคอมากเลย เออ
แบบเดิม
แล้วพี่น้อง ขอกันกินหมาเด้อพี่น้องเด้อ